ในขณะที่ทหารอเมริกันกำลังล้อมจับเครื่องบินของคนร้ายอยู่นั่นเองนะครับมันก็ดันเกิดอาการเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดขึ้นครับก็คือมันมีคอมมานโดของอิตาลีเนี่ยเข้ามาย่างล้อมหมู่ทหารอเมริกันเอาไว้หมดเลยที่บอกว่าถ้าหากอเมริกันทำอะไรพวกผู้ก่อการร้ายแล้วก็พวกเองได้ตัวพรุนแน่ เหตุการณ์ครั้งนี้นะครับก็เป็นหนึ่งในเหตุการณ์การจี้ปล้นยานพาหนะที่แบบ มหากาพย์ระดับหมอลำสุดๆจริงๆคือมันจะมีเอี่ยวกันตั้งแต่เรือโดยสารยันเรือบินกันเลยทีเดียวนะครับคือปล้นกันไปจนกระทั่งทำให้สองชาติที่เหมือนจะเป็นพันธมิตรกันอย่างใกล้ชิดอย่างอิตาลีกับอเมริกาเนี่ยลุกขึ้นมาตบกันเองซะงั้นครับที่เหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงกันเราก็มาฟังกันเลยดีกว่ากับรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary นะครับรายการสำหรับคนที่ชอบเรื่องราว dark ๆแล้วก็จังไรในประวัติศาสตร์ โดยเรื่องนี้นะครับมันก็จะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับเรือโดยสารนักท่องเที่ยวหรูลำหนึ่งของอิตาลีครับที่มีชื่อว่าอาคิเลลาโรที่ มันเนี่ยจะเป็นเรือโดยสารยักษ์ขนาดใหญ่ราวๆกับว่าเป็นโรงแรมลอยน้ำได้เลยนะครับที่ทุกปีนะฮะเรือลำนี้เนี่ยมันก็จะพาผู้คนล่องเรือจากเมืองเจโนวาที่มันอยู่ทางตอนเหนือของอิตาลีนะครับไปเที่ยวยังกรุงไคโรแล้วก็เมืองต่างๆของอียิปต์ฮะก่อนที่จะนำผู้คนเนี่ยกลับมาบ้านโดยสวัสดิภาพแต่ถ้าว่าในเดือนตุลาคมของปี 1985 นั่นเองนะครับเรื่องราวเนี่ยมันก็กลับไม่เป็นเช่นนี้แล้วนะสิเพราะว่าในช่วงเช้าของวันนั้นเองนะครับเจ้าเรือหรูดังกล่าวเนี่ยมันก็ได้มาจอดเข้าที่ท่าน้ำแห่งหนึ่งอย่างอียิปต์ครับเพื่อที่จะจอดส่งให้ผู้คนบางส่วนในเรือเนี่ยได้ลงไปนั่งรถชมพีระมิดยังกรุงไคโรของอียิปต์นะครับก่อนที่บอกว่าเดี๋ยวตอนเย็นเนี่ยให้กลับมาเจอกันที่ท่าน้ำแห่งนี้นะแล้วเดี๋ยวเรือจะแล่นมารับอีกทีหนึ่งซึ่งก็มีพวกนักท่องเที่ยวบางส่วนได้ลงไปครับแต่บางส่วนที่แบบขี้เกียจจะลากขาก็นั่งบนเรือต่อไปทำกิจกรรมเล่นโป๊กเกอร์เล่นไพ่อะไรไปนานาเพื่อเป็นการฆ่าเวลานะครับ แต่ถ้าว่าเมื่อถึงเวลาที่เรือควรจะมาถึงท่าคือสักประมาณ4 ทุ่มกว่าๆนะครับ ผู้โดยสารที่มารอขึ้นเรือเนี่ยเขาก็กลับไม่พบว่าไอเรือลำนั้นมันได้มาดั่งสัญญาเลยครับที่ตอนแรกเนี่ยผู้คนก็คิดว่าเรือมันอาจจะดีเลย์สักนิดนึงนะเดี๋ยวรอสักชั่วโมงกว่ามันก็คงจะมาละมั้งทว่าผ่านไป2ชั่วโมงก็แล้ว3ชั่วโมงก็แล้วนะครับเรือมันก็ยังไม่มาฮะที่ตอนนี้เนี่ยความคิดในหัวของผู้คนก็เริ่มเปลี่ยนไปแล้วว่าหรืออาจจะเป็นไปได้ไหมว่าเรือนี้เนี่ยมันจะไปเกิดอุบัติเหตุล่มลงกลางทะเลอะไรแบบนี้ซึ่งคำตอบนะครับก็คือใช่ครึ่งไม่ใช่ครึ่งครับคือเรือเนี่ยมันเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาจริงๆแต่ทว่ามันไม่ใช่อุบัติเหตุจากเรือล่มนะสิทว่าเป็นอุบัติเหตุที่เรือนะครับมันได้ถูก High Jack หรือว่าได้ถูกปล้นโดยผู้ก่อการร้ายครับ ที่เหตุการณ์ในการปล้นเนี่ยก็ว่ากันว่ามันได้เริ่มขึ้นมาตั้งแต่ในช่วงบ่ายแก่ๆของวันนั้นหลังจากที่เรือได้ออกไปจากท่าแล้วนะครับซึ่งขณะที่ผู้โดยสารกำลังนั่งเจียแต่ตาอวยอะไรกันอยู่ในห้องอาหารมันก็คือกินข้าวแล้วก็พูดคุยกันนะครับมันก็มีเสียงปุ้งดังขึ้นมาฮะ ที่เมื่อพวกเขาได้หันไปเนี่ยคนโดยสารนะครับก็พบกับผู้ก่อการร้ายถึง4นายครับได้ยืนเอาบ้องตะกั่วเนี่ยจ่อมาทางเขาอยู่เลย ที่เมื่อทางลูกเรือได้ถามชายกลุ่มนั้นว่าพวกเองเป็นสายว่าพวกเองมาจากไหน ชายก่อการร้ายเหล่านั้นนะครับก็ไม่ได้ตอบอะไรครับพูดมาแค่คำเดียวว่า Norwegian หรือว่าเป็นคนจากประเทศนอร์เวย์นะครับที่นั่นแหละครับมันก็เลยได้ทำให้มีคนจากเรือเนี่ยได้ส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือไปรายงานอะไรกับทางนอร์เวย์นะครับนอกจากนั้นก็ยังได้ส่งไปรายงานกับอิตาลีซึ่งเป็นเจ้าของเรือแล้วก็ยังมีการส่งไปถึงสหรัฐอเมริกาที่เป็นพ่อของทุกสถาบันอีกด้วยนะครับซึ่งในตอนแรกนะครับพวกสหรัฐเนี่ยก็เหมือนกับว่าจะไม่สนใจอะไรหรอกบอกไอ้เรื่องโจรสลัดปล้นเรืออะไรพวกนี้มันก็เป็นเรื่องปกติแล้วทุกคนจะตื่นเต้นกันไปทำไมอย่าเป็นกระต่ายตูนตูมไปเลยนะอิตาลีเอ้ยแต่ว่าคนในเรือนะครับก็ได้พูดขึ้นมาว่าแต่สหรัฐบนเรือเนี่ยมีคนของชาติเองอยู่ด้วยนะที่เมื่อพูดดังนั้นแหละครับสหรัฐนี่คือหูดิ้งเป็นกระต่ายขึ้นมาเลยครับคือตื่นตูมยิ่งกว่าชาติอิตาลีเจ้าของเรืออีกซะงั้นนะครับเพราะว่าไอ้ประเทศสหรัฐเนี่ยนะครับเขาจะมีเอกลักษณ์อย่างหนึ่งก็คือ พวกสหรัฐเนี่ยมักจะให้ความสำคัญกับประชาชนของเขามากนะครับคือถ้าหากว่ามีข่าวว่าประชากรสหรัฐคนไหนคนหนึ่งได้ถูกจับไปหรือไปเป็นตัวประกันอยู่ที่ใดเนี่ยเราจะสังเกตเห็นได้ว่าพี่อเมริกานะครับจะอยู่ดากไม่นิ่งไม่ติดเก้าอี้เลยครับจะต้องดุ้งขึ้นมาทำเรื่องเอาคนนั้นกลับมาให้ได้ทุกทีเลย ดังเช่นในครั้งนี้แหละครับที่เมื่อสหรัฐได้ยินว่ามีคนของชาติตัวเองได้ขึ้นไปอยู่บนเรือนั้นแล้วก็โอ้โหตื่นเต้นเลยบอกอิตาลีเองต้องทำอะไรสักอย่างสิ ภาพตัดกลับไปบนเรือครับที่ในขณะนั้นผู้ก่อการร้ายซึ่งได้อยู่บนเรือเนี่ยก็ตรงเข้าไปยังห้องกัปตันครับแล้วก็บอกให้กัปตันเนี่ยได้หันเรือเดินทิศทางไปยังประเทศซีเรียที่อยู่ทางตะวันออกของอียิปต์แทนฮะที่ในเวลานั้นเนี่ยมันก็มีการเริ่มสงสัยแล้วว่าไอ้ผู้ก่อการร้ายพวกนี้เนี่ยมันเป็นคนนอร์เวย์จริงเหรอ เพราะว่านอกจากไอ้ภาษาที่มันพูดสั่งกัปตันเรือมานะครับมันจะเป็นภาษาอังกฤษแบบป่วยๆอ่ะเวลาที่พวกเขาได้คุยกันในหมู่ผู้ก่อการร้ายเองนะครับคนเหล่านี้เนี่ยก็ยังได้ใช้ภาษาอาหรับในการสื่อสารกันเลยคือเอาง่ายๆว่านอร์เวย์เนี่ยมันเป็นแค่ข้ออ้างนอร์เวย์ไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องเลยครับที่เมื่อพอกัปตันเรือได้คุยกับผู้ก่อการร้ายไปสักพักนะครับผู้ก่อการร้ายก็เหมือนจะหลุดออกมาประมาณว่ามันเนี่ยเป็นคนปาเลสไตน์ครับที่ว่ามันจะมาปล้นเรือลำนี้เพราะอยากจะให้รัฐบาลของอิสราเอลเนี่ยได้ปลดปล่อยนักโทษชาวปาเลสไตน์ที่อิสราเอลตอนนั้นนะครับได้จับตัวขังเอาไว้ฮะที่เมื่อพูดไปแบบนี้เนี่ยมันก็ทำให้เรื่องการช่วยเหลือเรือลำนี้จากรัฐบาลอิตาลีนะครับได้เป็นไปยากขึ้นอีกครับเพราะเหมือนกับว่าในตอนนั้นเองประเทศอิตาลีผู้เป็นเจ้าของเรือนะเขาจะมีนโยบายในการเป็นมิตรกับพวกชาติอาหรับทั้งหลายแหล่ครับก็คือไม่อยากจะไปต่อสู้ต่อรบอะไรกับอาหรับนั้นไงเพราะแบบเดี๋ยวถ้าไปทำเขาไม่พอใจมาก็จะเกิดการก่อการร้ายบอมขึ้นมาในประเทศใช่ไหมครับอิตาลีก็ไม่อยากเกิดขึ้นอย่างนั้นไงและหนึ่งในสิ่งที่ไม่ควรจะทำอย่างยิ่งเลยก็คือไปตีซีตีสนิทกับอิสราเอลอย่างออกนอกหน้าครับคือถ้าหากว่าอิตาลีเนี่ยได้ทำการจับผู้ก่อการร้ายมานะครับก็เท่ากับว่าอิตาลีเนี่ยได้ช่วยเหลืออิสราเอลด้วยนั่นเอง นั่นเองแหละครับในตอนนั้นนะฮะรัฐบาลอิตาลีเนี่ยก็เลยหาวิธีพยายามไกล่เกลี่ยให้เรื่องนี้เนี่ยมันสงบลงโดยพยายามจะไม่ให้มีเลือดนะครับมันไหลออกมาสักหยดจากเหตุการณ์นี้เลยแต่ทว่ากับทางอเมริกาที่ชาติเขาอยู่ห่างไกลจากพวกอาหรับนู่นนะสิก็ไม่ค่อยกลัวแบบว่าการก่อการร้ายอะไรเท่าไหร่ไงนอกจากนั้นนะครับอเมริกันเนี่ยก็ยังขึ้นชื่อเรื่องการไม่เป็นมิตรกับผู้ก่อการร้ายอยู่แล้วคือจะเห็นได้จากทุกครั้งเลยนะครับว่าถ้าหากมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นร้ายๆกับอเมริกาเนี่ยมันจะส่งคนไปบวกตลอดเลยครับที่ครั้งนี้อเมริกันก็ทำเช่นเดิมครับคืออเมริกาเนี่ยกะว่าจะลากหัวผู้ก่อการร้ายพวกนี้นะครับเข้ามาลงทัณฑ์ยันอเมริกาให้ได้ให้หมดเลยซึ่งก็ดูเหมือนกับว่าผู้ก่อการร้ายนะครับเขาจะมุ่งเป้าหมายไปที่แค่คนอเมริกันกับชาติพันธมิตรอย่างพวกอิสราเอลจริงๆนะก็คือภาพตัดกลับไปที่ตัวเรือนะครับเพราะว่าในตอนนั้นเนี่ยมันจะมีการคัดแยกตัวประกันออกครับคือเอาพวกอิตาเลียนเนี่ยกับชาติอื่นๆออกไปก่อนเสร็จแล้วก็รวบรวมเอาไว้แค่พวกอเมริกัน12คนอังกฤษ6คนแล้วก็ผู้สูงอายุที่มีเชื้อสายยิว2คนนะครับที่พวกเขามองว่าไอ้คน3ชาตินี้เนี่ยมันเป็นตัวประกันที่มีค่าครับเพราะจะเอาไว้ต่อรองกับทางอิสราเอลได้แล้วก็แบบไอ้คนที่เป็นคนยิวนี่ก็คือเหมือนจะซวยสุดเลยมั้งคือพอเขารู้ว่ามีหนึ่งในคู่สามีภรรยามีเชื้อสายชาวยิวนะครับผู้ก่อการร้ายก็ตรงเข้าไปเตะตัดขาผู้ผัวเลยครับให้ลงไปทรุดอยู่กับพื้นเสร็จแล้วก็เริ่มบวกกันแบบอ่วมอรไทยกันเลยทีเดียวคือเกิดมาแค่เป็นคนยิวก็ซวยแล้วที่เมื่อหลังจากจัดแจงเรื่องตัวประกันอะไรเสร็จนะครับทางคนร้ายเนี่ยก็ได้เรียกร้องให้ปล่อยตัวนักโทษชาวปาเลสไตน์ที่อิสราเอลขังต่อนี่แหละที่ถ้าหากว่ายังไม่ปล่อยตัวหรือว่าส่งคนมาเจรจากันก่อนบ่ายหนึ่งนี้นะพวกเขานะครับจะเริ่มกดปุ่มชัตดาวน์ตัวประกันไปทีละคนสองคนแล้วครับ ที่ตอนนั้นเนี่ยทางฝั่งอเมริกากับอิตาลีซึ่งเหมือนจะเป็นหัวหลักในการเจรจาต่อรองกับเรื่องนี้นะครับก็เหมือนจะยื้อยื้อกันไปครับคือไม่มีใครยอมลงเอยสักทีเนื่องจากว่าอเมริกานะครับมันก็เตรียมจะบวกเต็มที่ฮะส่วนอิตาลีเนี่ยก็กลัวแบบเดี๋ยวช่วยไปแล้วไอ้พวกผู้ก่อการร้ายปาเลสไตน์มันจะเห็นว่าอิตาลีเข้าข้างอเมริกาแล้วเดี๋ยวมันจะมาบวกอิตาลีทีหลังอิตาลีจะทำยังไงล่ะครับก็นั่นแหละยื้อยื้อกันไปจนกระทั่งมันได้เลยเวลานัดหมายนะครับแต่ทว่าในระหว่างที่เหตุการณ์กำลังตึงเครียดอยู่นั่นเองนะครับอยู่ๆเนี่ยมันก็ได้มีสัญญาณวิทยุที่เป็นภาษาอาหรับนะครับได้ส่งไปยังเรือไปหาเหล่าผู้ก่อการร้ายทั้งหลายแหล่ครับที่เมื่อแค่ได้ยินเสียงเท่านั้นแหละผู้ก่อการร้ายทุกคนนะครับก็ถึงกับทรุดเข่าเลยครับเนื่องจากว่ามันจะเป็นเสียงจากชายคนหนึ่งที่ได้ใช้นามแฝงว่าอาบูแต่เขาก็น่าจะเป็นคนที่หักหลังผู้ก่อการร้ายนี่แหละครับก็คือได้ส่งสัญญาณวิทยุไปที่เรือนั้นบอกให้ผู้ก่อการร้ายน่ะหยุดปฏิบัติการที่เขากำลังทำอยู่ทั้งหมดนี้ซะแล้วก็ให้นำเรือนะครับกลับมาที่ท่าเรือของประเทศอียิปต์แล้วก็ให้นำคนตัวประกันทุกคนเนี่ยมาส่งโดยปลอดภัยโดยผู้ก่อการร้ายเนี่ยจะต้องดูแลตัวประกันบนเรือทุกตัวอย่างดีอย่าให้มีรอยขีดข่วนและในระหว่างที่กำลังนำเรือกลับมาเนี่ยก็จำเป็นจะต้องเชื่อฟังคำสั่งและทำตามทุกอย่างที่เจ้าหน้าที่แห่งท่าเรืออียิปต์ได้แนะนำไปจนกว่าจะมาถึงท่าเรือนะครับ ไอ้คนร้ายเมื่อได้ยินคำสั่งดังนั้นเนี่ยก็จำเป็นต้องหันหัวเรือเพื่อจะกลับไปที่อียิปต์เลยครับและนอกจากนั้นเองก่อนที่เรือมันจะมาถึงท่าเรืออียิปต์นะคนในสายนะครับก็ได้บอกให้ผู้ก่อการร้ายทั้ง4คนนะกล่าวคำขอโทษทั้งหมดกับชาวอียิปต์แล้วก็อิตาลีด้วยครับ แล้วก็ได้ให้คำสัญญาว่าพวกเขานะครับจะไม่ทำอะไรที่เป็นอันตรายต่อการทูตระหว่างอิตาลีกับปาเลสไตน์เลยครับคือบอกว่าอิตาลีกับปาเลสไตน์เนี่ยจริงๆแล้วก็ไม่ได้มีอะไรเกลียดแค้นกันแต่ทว่าแผนการทั้งหมดที่คนปล้นเรือเขาได้ทำไปเนี่ยจริงๆแล้วมันเกิดจากความตั้งใจที่ผิดพลาดตั้งแต่ทีแรกครับคือ เป้าหมายที่แท้จริงของคนร้ายในตอนแรกเนี่ยคือพวกเขาตั้งใจจะไปป่วงพวกอเมริกันอังกฤษแล้วก็พวกชาวยิวที่เป็นศัตรูที่แท้ทรูของพวกเขาไงคือเหมือนกับว่าแผนการครั้งนี้นะครับเขาจะให้คนร้ายเนี่ยลอบขึ้นไปในเรือลำนั้นก่อนเสร็จแล้วก็ไปดักเรือของอิสราเอลแล้วก็ไปปล้นเรืออิสราเอลอีกทีนะครับแต่ถ้าว่าไอการแฝงตัวในครั้งนี้เนี่ยแผนการมันนั้นมาล่มเสียก่อนสิครับเพราะเหมือนกับว่าไอ้ผู้ก่อการร้ายที่ได้แฝงตัวไปเป็นคนโดยสารนะก็โดนลูกเรือจับไตได้ครับว่าคนนี้เนี่ยมันไม่ใช่ผู้โดยสารที่ขึ้นมากับเรือนี่นะนั่นแหละครับพอทางผู้ก่อการร้ายไม่รู้ว่าจะทำยังไงได้นะครับผู้ก่อการร้ายเนี่ยก็เลยได้ใช้แผน2เลยคือต้องลงมือบวกเรือของอิตาลีแล้วก็ปล้นเรืออิตาลีไว้เป็นตัวประกันซะงั้นเลยนะครับ หลังจากนั้นก็เลยต้องทำการเปลี่ยนเป็นแผน B ครับก็คือแทนที่จะไปยึดเรืออิสราเอลใช่ไหมก็ไปหาพวกผู้คนอะไรที่มันมีความเกี่ยวข้องกับอิสราเอลนั่นแหละครับก็คือตัวประกันที่มันเป็นคนอเมริกาอังกฤษแล้วก็ชาวยิวแบบนี้จับมาไว้แล้วก็มาขู่นะครับ ซึ่งทีนี้ถามว่าแล้วไอเสียงสัญญาณที่มันส่งมาบอกให้ผู้ก่อการร้าย4คนทั้งหมดเนี่ยหยุดมันเป็นใครกันล่ะทำไมผู้ก่อการร้ายนะครับถึงต้องเชื่อบุคคลผู้นั้นด้วยก็ต้องบอกว่ามันเป็นเสียงที่ถูกส่งตรงมาจากบอสหรือว่า MVP ของพวกเขานั่นเองนะครับที่อิตาบอสคนนี้เนี่ยก็เป็นคนวางแผนปฏิบัติกิจทั้งหมดที่แอดได้เล่ามาเมื่อกี้นี่แหละครับแล้วถามว่าทำไมอยู่ๆบอสผู้นั้นถึงได้มาล้มเลิกเหตุการณ์ไปกลางคลันซะงั้นล่ะก็ต้องบอกว่ามันเกิดขึ้นจากอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ได้ทับซ้อนกันอีกแล้วครับก็คือเป็นผลงานของรัฐบาลอิตาลีกับอียิปต์ล้วนๆเลยครับคือหลังจากที่ทางอิตาลีเนี่ยเขาได้ทราบข่าวว่าเรือของเขาที่แล่นไปจอดที่อียิปต์มันถูกจี้ปล้นใช่ไหมกระทรวงรัฐมนตรีไม่ใช่กระทรวงรัฐมนตรีรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศของอิตาลีนะครับ ก็ได้ติดต่อไปยังทางรัฐบาลของอียิปต์กับทางผู้นำของปาเลสไตน์ครับหรือว่าผู้นำของชาติพวกผู้ก่อการร้ายเนี่ยแหละที่กะว่าจะติดต่อไปเจรจาหาหนทางให้มันได้ลงเอยกันนะครับแต่ถ้าว่าไม่ว่าทางอิตาลีเนี่ยจะหมุนสายไปหาเท่าใดก็ตามนะครับหรือจะส่งสติกเกอร์ลาย FN Diary ไปหาเนี่ยทางผู้นำก็เหมือนกับจะไม่ตอบมาเลยครับคือมันไม่ใช้ลงไม่ใช้ไลน์หรือว่ายังไงก็ไม่รู้นะแต่ก็โชคดีครับที่เหมือนกับว่าในตอนนั้นเนี่ยมันจะได้มีคนใหญ่คนโตจากทางปาเลสไตน์น่ะกำลังจะบินมาทางอียิปต์พอดีเลยครับอิตาลีกับอียิปต์ในตอนนั้นเนี่ยก็เลยมีแผนจะไปดักรอจกชายคนใหญ่คนโตนั้นนะครับตั้งแต่สนามบินเลยให้ลงมาคุยเจรจากันนะครับซึ่งก็ไปเรียนเชิญตัวมาได้ด้วยแล้วปรากฏว่าอะไรรู้ไหมปรากฏว่าไม่ใช่แค่คนคนนั้นเป็นคนใหญ่คนโตอย่างเดียวนะครับ เขาเองเนี่ยแหละคือคนที่วางแผนการทั้งหมดในการก่อการร้ายขึ้นมาครับนั่นแหละครับก็คือหัวหน้าคนก่อการร้ายกับคนใหญ่คนโตนี้เนี่ยมันดันเป็นคนเดียวกันอิตาลีกับอียิปต์ตอนนั้นก็เลยได้แจ็คพอตเลยครับได้หัวหน้าของคนร้ายมาตกอยู่ในกำมือของพวกเขาที่นั่นเองแหละครับมันก็เลยเริ่มเจรจากันแล้วก็ทำให้พวกหัวหน้าคนร้ายเนี่ยต้องยอมยกเลิกแผนการทั้งหมดในการก่อการร้ายบนเรืออิตาลีครับโดยจะมีข้อตกลงกันว่าถ้าหากพวกผู้นำของคนก่อการร้ายเหล่านี้นะครับได้ไปคุยบอกให้ไอ้คนก่อการร้าย4คนที่มันอยู่บนเรือเนี่ยหยุดทำแล้วก็นำเรือกลับมานะครับอิตาลีเนี่ยก็จะไม่ทำอะไรกับผู้ก่อการร้ายเลยคือจะปล่อยให้เขารอดไปได้ครับซึ่งไอ้ผู้บอสก่อการร้ายคนนั้นก็เหมือนจะยอมสิครับก็ติดต่อโทรไปบอกให้เขายกเลิกอะไรแบบนี้แหละก็เลยทำให้เรื่องนี้เนี่ยเหมือนกับกำลังจะจบลงได้สวยนะครับคือรัฐบาลอิตาลีในตอนนั้นเนี่ยก็ได้มีการแถลงการผ่านวิทยุอะไรไปเลยว่าเนี่ยกัปตันบนเรืออิตาเลียนนะได้รายงานว่าทุกคนที่อยู่บนเรือนั้นเนี่ยมีความปลอดภัยกันครบ32ทุกประการเลยหลังจากนั้นอิตาลีกับอียิปต์นะครับก็จะมาลงนามยอมเซ็นสัญญาปล่อยตัวผู้ก่อการร้ายไปแล้วแต่ทว่ามันดันมีชาติหนึ่งสิครับที่แบบไม่เห็นด้วยกับเหตุการณ์ครั้งนี้เลยแม้แต่น้อยนั่นก็คือพี่มักกันนั่นเองครับที่คิดว่ายังไงยังไงเนี่ยไอ้คนผิดมันก็ต้องมาลงโทษแต่อิตาลีก็แบบอะไรจะไปลงโทษเขาทำไมก็พวกนี้เนี่ยเขาไม่ได้ทำอะไรนี่ปล่อยตัวประกันเสร็จแล้วก็แยกย้ายจบกันไปอยู่กันดีๆไม่ได้หรือไงทำไมอเมริกาจะต้องไปป่วงชาติคนอื่นอยู่เรื่อยมาซึ่งฟังดูแล้วเนี่ยทางอิตาลีก็มีเหตุผลนะครับแต่ถ้าว่าจริงๆแล้วเนี่ยอิตาลีเขากำลังปกปิดอะไรบางอย่างจากทางอเมริกาอยู่ครับ นั่นก็คือในภายหลังเนี่ยอิตาลีก็เหมือนจะมาทราบมาว่าไอ้ช่วงเวลาตอนที่อิตาลีกับอเมริกาได้ยื้อยือกันอยู่เตรียมว่าจะทำยังไงกับคนร้ายจนกระทั่งเวลาที่คนร้ายได้ให้มาเนี่ยมันเลยแล้วนะครับคนร้ายเนี่ยมันก็ได้กดปุ่ม shutdown แจกลูกตะกั่วให้หนึ่งในตัวประกันจริงๆหลังจากนั้นเนี่ยก็โยนตัวประกันลงน้ำไปนะครับซึ่งประเด็นคือซากของตัวประกันคนนี้เนี่ยมันดันเป็นคนอเมริกาด้วยยังไงล่ะ ซึ่งสาเหตุที่กัปตันเรือในตอนแรกได้บอกว่าทุกคนในเรือปลอดภัยไม่เป็นอะไรครบ3-2นะครับก็เพราะว่าไอ้ตอนที่กัปตันเรือเขาได้พูดเนี่ยคนร้ายนะครับมันก็ยังเอาปืนเนี่ยจ่อหัวกัปตันอยู่ครับก็เลยทำให้กัปตันต้องพูดไปอย่างนั้น แต่ถ้าว่าไอ้เรื่องการที่มีคนตายเกิดขึ้นเนี่ยมันจะปกปิดยังไงมันก็คงปกปิดไม่มิดใช่ไหมครับคือสักวันหนึ่งเนี่ยอเมริกาก็ต้องรู้อยู่ดีที่เมื่อรู้แล้วเท่านั้นแหละครับอเมริกาเนี่ยก็เลยได้เดือดดาลขึ้นมาเลยครับบอกเฮ้ยอิตาลีไอ้คนเหล่านั้นเนี่ยมันไม่ใช่แค่ผู้ก่อการร้ายแล้วนะแต่มันคือฆาตกรดังนั้นเองเราจะต้องจับมันมาลงโทษที่ประเทศเราให้ได้เพราะว่ามันได้ฆ่าคนอเมริกาเนี่ยต้องลากมันมาอเมริกาให้ได้เลยนะคือจริงๆแล้วไอ้คำที่อเมริกาใช้ในตอนนั้นเนี่ยมันได้หยาบโลนมากบ่งบอกได้ถึงความเดือดดาลของเขาเลยนะครับคืออเมริกาได้บอกว่าให้จับไอ้ son of a bitch นั่นน่ะมาประหารนะครับคือเรียกผู้ก่อการร้ายเนี่ยเป็นลูกของคนขายแกงกะหรี่กันเลยทีเดียวแต่ถ้าว่าพอจะไปตามจับกลับมาเนี่ยมันก็กลับทำไม่ได้แล้วครับ เพราะเหมือนกับว่าก่อนหน้าที่เรือซึ่งถูกปล้นไปจะมาถึงท่าเรือนะครับพวกผู้ก่อการร้าย4คนที่เขาได้อยู่บนเรือเนี่ยก็แอบเปิดตูดนั่งเรือเล็กหนีไปเรียบร้อยก่อนหน้านั้นแล้วครับแล้วเขาก็มีข้อสันนิษฐานกันว่าพวกรัฐบาลของอียิปต์กับอิตาลีเนี่ยก็รู้เรื่องนี้ด้วยแหละเพราะว่าไอ้สองชาตินี้นะครับก็ไม่อยากจะไปมีเรื่องอะไรกับพวกปาเลสไตน์ไงแต่ทว่าพวกอเมริกาเนี่ยไม่ยอมสิครับเวลาต่อมาพอพวกนั้นบอกไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เนี่ยอเมริกานะครับก็เลยได้ใช้หน่วยข่าวกรองเขาน่ะไปสืบมานะครับจนกระทั่งรู้ว่าพวก4ผู้ก่อการร้ายที่มันได้หนีมาจากเรือเล็กเนี่ยเขาได้มานัดเจอกันกับบอสหรือว่าไอ้คนที่ได้สั่งการให้เขาหยุดการก่ออาชญากรรมครั้งนี้เลยครับยังจุดแห่งหนึ่งของอียิปต์ครับก่อนที่จะหลบหนีไปด้วยกันโดยการปลอมตัวเป็นชาวบ้านธรรมดานะครับให้ปะปนไปกับผู้โดยสารทั่วไปฮะที่เมื่อพี่สหรัฐได้ทราบข่าวดังนี้ปุ๊บนะครับเฮียแกก็เล่นใหญ่เลยครับรอบนี้โดยการที่สหรัฐนะครับได้สั่งให้เรือบินรบกว่าหลากลำไม่ว่าจะเป็น F-15 F-16 อะไรก็ว่าไปนะครับได้บินค้นหาเรือบินโดยสารที่บรรทุกผู้ก่อการร้ายอยู่บนน่านฟ้าทั้งหมดนี่แหละครับที่หาไปหามาก็ไม่นานครับเจอด้วยที่พอเจอปุ๊บนะครับสหรัฐเนี่ยก็สั่งให้เรือบินรบ4ลำเนี่ยได้บินไปขนาบกับเรือบินโดยสารที่มีผู้ก่อการร้ายอยู่เลยนะครับคือโหดร้ายมากหลังจากนั้นเนี่ยสหรัฐนะครับก็ได้บังคับให้เครื่องบินที่ได้บรรทุกผู้ก่อการร้ายอยู่ตอนนั้นเนี่ยได้ไปลงจอดยังเกาะซิซิลีที่มีฐานทัพของพวกสหรัฐอเมริกาอยู่ครับซึ่งพอมาจอดปุ๊บนะครับทางสหรัฐเนี่ยก็ส่งทหารกว่าหลากหลายสิบนายเลยนะครับมายืนล้อมวงเครื่องบินจนแบบมันกลายเป็นสภาพเหมือนกับการล้อมรอบกองไฟอะไรประมาณนั้นเลยกะว่าถ้าไอ้ผู้ก่อการร้ายลงมาตอนนี้เนี่ยจะลุมจับเขาได้แต่ถ้าว่ามันดันมีเรื่องที่หักมุมขึ้นนะสิครับก็คือในตอนนั้นเองหลังจากที่ทหารสหรัฐได้มาล้อมปุ๊บเนี่ยมันก็มีหน่วยคอมมานโดจากอิตาลีนะครับมามากมายเลยครับที่ไม่ได้มายืนล้อมจับคนร้ายนะแต่มายืนล้อมวงทหารสหรัฐที่อยู่รอบเครื่องบินอีกทีครับเพราะแบบอิตาลีเนี่ยก็ไม่อยากจะให้มันเกิดเรื่องราวบาดหมางอะไรกันกับประเทศของผู้ก่อการร้ายใช่ไหมแล้วสหรัฐเนี่ยจะมาจุ้นจะมาเผือกอะไรคือถึงแม้ว่าคนที่ได้ตายไปเนี่ยจะเป็นคนสหรัฐนะครับแต่ถ้าว่าไอ้เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันได้เกิดขึ้นบนเรือของอิตาลีดังนั้นถ้าว่ากันตามหลักกฎหมายแล้วเนี่ยอิตาลีนะครับก็ต้องเป็นประเทศที่มีสิทธิ์ในการลงโทษตัดสินพวกผู้ก่อการร้ายไม่ใช่เหรอแต่อเมริกานะครับก็ยื้อกันไปคือไม่ยอมกันจนกระทั่งจะเกิดการปะทะกันเองระหว่างอเมริกากับอิตาลีแล้วด้วยซ้ำนะครับแต่ถ้าว่าไอ้เรื่องทั้งหมดนี้เนี่ยมันก็ได้มาสงบลงด้วยการที่อิตาลีนะครับยอมรับข้อตกลงจากอเมริกาว่าอิตาลีเนี่ยจะตัดสินพวกผู้ก่อการร้ายนี้ได้แต่จะต้องประหารพวกผู้ก่อการร้ายนะครับแต่ทว่าพอไปถึงศาลแล้วเนี่ยอิตาลีนะครับเขาก็กลับไม่ตัดสินประหารพวกผู้คนเหล่านั้นครับเพราะอิตาลีเนี่ยก็ได้ใช้ลูกเล่นทางกฎหมายแล้วก็ลูกเล่นลิ้นนะครับประมาณว่าเนี่ยเราไม่มีหลักฐานอะไรที่เพียงพอต่อการตัดสินให้ชายพวกผู้นี้มีความผิดถึงขั้นโดนประหารซะงั้นฮะทางอิตาลีเนี่ยก็เลยไม่ได้ลงมือประหารพวกคนผู้ก่อการร้ายทั้ง5คนเลยนะครับก็คือไอ้คนที่ได้สังหารตัวประกันไปเนี่ยก็โดนโทษติดคุกไป30ปีแล้วคนอื่นก็แบบ10ปีบ้าง25ปีบ้างตามแต่กระทงที่พวกเขาจะได้ก่อการร้ายอะไรกันไปนะครับ ส่วนท่านบอส MVP ที่เป็นหัวโจกในการคิดแผนการนี้ขึ้นมาทั้งหมดนะครับเฮียแกเนี่ยกลับโดนปล่อยตัวไปโดยไม่โดนอะไรเลยนะครับ เพราะอย่างที่บอกครับอิตาลีก็บอกว่าเนี่ยเราไม่สามารถหาหลักฐานอะไรมาเอาผิดกับพวกเขาได้ครับ แต่ถ้าว่าจริงๆแล้วก็ไม่ใช่อะไรหรอกครับ เพราะว่าไอ้คนนั้นเนี่ยมันก็เป็นคนใหญ่คนโตไง คืออิตาลีก็คงกลัวๆว่าจะไปมีเรื่องอะไรกับทางปาเลสไตน์นั่นแหละครับถ้าหากใครสนใจเรื่องอะไรจังไร dark ๆแบบนี้อีกนะครับแอดก็มีทั้ง playlist Dark Diary แล้วก็จังไรไดอะรี่ให้ได้เลือกฟังกันอีกยาวๆเลยนะครับ หรือถ้าใครที่มี fan art เนี่ยก็สามารถส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับ และวันนี้แอดก็ต้องขอตัวลาไปเช่นเคยละเด้อบ๊ายบาย